ลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยประจำวันที่ 8 มื้อนี้มกราคมของบักมี่น้อยครับ ว่าหันบักมี่น้อยก็เข้าฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาคือกันนะครับเนาะ มื้อนี้ให้เด่น 027 ครับ 027 เด้อ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับเด้อ แต่ก็ขอให้ท่านโชคดีปีใหม่ครับ
นาคา องค์พญาสันโทนาคราชเจ้านามเงินเอกนาคเนาประท่านเจ้าบาดาลพญาศิลวุสุตรางานนาโคนาควรการมรกตเที่ยวนิน พญาหิริมุตพุทธพองพินกายดุจดังธานินต้องอ่อนเขี้ยวไพร พญาโอตปะองค์นาคให้ทองเรื่องงามอำไพข้าลำพนาคา พญาพหุสัจเจ้านาคาทรงสถิตลงมาชมพู่เจ้านาโค พญาจักรวุฒิองค์นาโควรกายใหญ่โตสีแสทรงงามพญาปัญญาเตชะทรงงาม